สวัสดีครับคุณกุ๊กครับแต่คุณกุ๊กดูสภาพแผ่นนะชุดหายากขนาดนี้ได้สภาพเกือบมือหนึ่งเลยครับมันเป็น CD เกรด A บวกนะครับ ที่ร้านที่ญี่ปุ่นเลยนะครับร้านใหญ่เลยนะครับ ถ้าเป็น CD ซื้อขายหมุนเวียนมันจะสภาพเละหมดแล้วครับชุดพวกนี้ ชุดนี้ก่อนนะครับชุดหายากนี้นะครับ ผมส่องโคมไฟจ้าๆให้เลยนะครับไอ้อย่างนี้ไม่ต้องไปเช็ดนะครับ คราบอย่างนี้ไม่ต้องไปเช็ดนะครับปล่อยเลยนะครับ เป็นแผ่นนอกทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็น แผ่น ยู เค นะครับแผ่น ยู เค ปล่อยเลยนะครับอย่าไปเช็ดมันนะเนี่ยไม่แบบโหถ้าจะไม่มีรอยครับ ผมส่องโคมไฟเลยนะครับ คนอื่นเวลาขายคุณกุ๊กเขาส่องอย่างเงี้ยแล้วก็บอกสภาพดีแล้วลงขายกันไปซื้อมาสี่ห้าร้อยเละครับบางคนขายสองร้อยก็มีซื้อมาเละแป๊บเดียวก็พังดูครับเรามาส่องกับโคมไฟ รอยบางๆแค่นิดเดียวโอ้โหจะไปหาที่ไหนเราเทสฟังผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับคุณกุ๊กดูดูสิครับไม่มีรอย มีก็น้อยมากอ่ะ ปล่อยเลยนะครับอย่าไปเช็ดนะครับเดี๋ยวเป็นรอยเปล่าๆพวกข้าพวกนี้ปล่อยเลยไม่เป็นไรครับ อย่าไปเช็ด นี่ครับชุดรวมเพลงครับ โอ้โหดูสภาพปกปก นี่ครับ อันนี้แผ่นออสเตรเลียครับ สวยงามนี่ครับส่องไฟจ้าๆคุณกุ๊กดูเดี๋ยวนี้ยังกับมือหนึ่งเลย คราบเล็กๆพวกนี้อย่าไปเช็ดนะครับไม่ต้องเช็ดแล้วนะครับ ผมพลิกให้ดูเลยไม่มีเทคนิคถ่ายทำใดๆครับ สภาพนี้หาไม่ได้แล้วครับคุณกุ๊ก ด้วยใจครับเดี๋ยวผมขอส่งให้วันจันทร์หรืออังคารนะครับ นี่ครับ ขอบพระคุณจากใจครับ ครับคุณตีครับขอบคุณมากนะครับก็ตามที่บอกครับ อืมชีวิตสัมพันธ์แผ่นหนึ่งแผ่นสองเป็นมือหนึ่งซีลเปิดเลยครับคุณตี ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับ อันนี้ส่องกับตรงแสงชัดๆเลยนะครับส่องกับแสงเลยนะ นี่ครับคุณตี แผ่นมือหนึ่งซีลเปิดนะครับคุณตี มีแค่ขี้ฝุ่นจุดเล็กๆเท่านั้นเอง นี่ครับขายสภาพมือหนึ่งซีลเปิดคุณตีขายราคาแพงๆนะมันหายากมากแล้วนะ แผ่นมันต้องแบบราคาห้าร้อยอัพนะครับ เนี่ย ไม่มีไม่มีรอยครับ ถ้ามีก็มีนิดเดียวนะครับ แผ่นมือหนึ่งซีลเปิดนะครับซีลเปิดนะ ต่อไปก็ เอส เอ็ม เอ นะครับเทสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เอส เอ็ม เอ รอยน้อยครับ Made in Thailand นะครับ เอาไปแผ่นเดียวก่อนนะ ข้างในดีครับ สวยงามนะครับ รอยน้อยครับ เนี่ยรอยบางๆแค่เล็กเดียวเอง นะครับ เอส เอ็ม เอ ครับ รอยน้อยมากครับเนี่ย เทสฟังผ่านเรียบร้อยครับผมโอ้สภาพนี้หาไม่ได้แล้วล่ะครับ นะ ยอดดีครับต่อไปทับหลังครับแบ่งไปครับหายากแล้วครับ เอส เอ็ม เอ เหมือนกันครับ รอยน้อยครับ รอยน้อยครับ ดูสิครับแค่รอยบางๆเล็กน้อยเองอ่ะ ให้ดูเลยครับ สวยมากครับสภาพนี้หาไม่ได้แล้วครับ เอส เอ็ม เอ ครับผมต้องซื้อหลายสิบแผ่นนะกว่าจะได้แผ่นที่เก็บไว้สภาพดีแบบนี้ครับยากมากครับ ยอดเยี่ยมครับ ดูแลด้วยใจครับ
ดาวที่ฉันชี้ฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไรซามูไร ให้ใครจะฟังมันพูดผู้ร้ายให้น้ำคงดาบเธอ